น่าเบื่อ
กลับไปเวลาถามอะไรเขาจะไม่ค่อยพูด
เวลาให้ทำกิจกรรมนักเรียนก็จะไม่ค่อยสนใจ
ในการจัดกิจกรรมของคุณครูแต่ละห้องเรียนก็ไม่ค่อยมีความสุข ซึ่งมันเป็นปัญหาใหญ่ของเราและในในเมื่อเรามาเป็นผู้บริหารตรงจุดนี้เราจะต้องหาแนวทางหาวิธีการทำยังไงให้เด็กเรียนรู้อย่างมีความสุข คุณครูก็จัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างมีความสุข นวัตกรรมที่มันเหมาะกับเรามากคือนวัตกรรม BBL คุณครูของเราทุกๆคนนะคะได้เข้ารับการอบรม กิจกรรมการเรียนการสอน ห้า ขั้นตอนของ BBL แล้วก็สังเกตจากการเข้าอบรมนะคะ คุณครูมีความสุขสนุกสนาน และคุณครูก็มีรอยยิ้มตลอดการอบรม
บทบาทของคุณครูได้มีการเปลี่ยนไป คุณครูเป็นผู้สร้างสถานการณ์ เป็นผู้กระตุ้น ให้นักเรียนได้สร้างองค์ความรู้ใหม่ๆได้ด้วยตัวเอง จึงทำให้การเรียนรู้ของนักเรียนนั้น เป็นการเรียนรู้ที่มีความหมาย และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ อาจกล่าวได้ว่าโรงเรียนบ้านบึงมะลูของเราได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ค่ะ
จากการเข้าร่วมนวัตกรรม BBL แล้ว นักเรียนมีความกระฉับกระเฉงมากขึ้น นักเรียนได้เรียนอย่างมีจุดประสงค์ เรียนเพื่อไปทำอะไร เรียนและจะเอาไปใช้อย่างไร ทำให้เด็กๆสนุกกับการเรียนและการทำกิจกรรมมากขึ้นค่ะ
อยากมาโรงเรียนทุกวันเลยค่ะ เพราะได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆ ได้ BBL ได้ร้องเพลง ได้เต้น ได้คับซองค่ะ
ไม่ค่อยอยากทำการบ้าน เดี๋ยวนี้เลิกไปก็จะทำการบ้านเสร็จก่อน ไปก็ถ้ามีการบ้านก็จะจะทำก็ไม่ต้องสอนทุกข้อนะสอนข้อเดียวก็เหมือนเข้าใจง่าย
จากการที่เข้าแต่ละห้องเยี่ยมแต่ละห้องครูมีความสุขขึ้น เด็กๆมีความสุขขึ้น เราในฐานะผู้บริหารเห็นรอยยิ้มของเด็กๆ เห็นรอยยิ้มของคุณครูในการจัดกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมนอกเหนือหลักสูตรหรือกิจกรรมในหลักสูตร กิจกรรมการเรียนการสอน คือเขาทำอย่างมีความสุข เท่านี้เราก็ยิ้มได้แล้วมีความสุขแล้วแสดงว่าเรามาถูกทางนะคะ มันก็เป็นแค่หนึ่งภาคเรียนที่เรานำนวัตกรรมนี้มาใช้ หวังว่าในภาคเรียนที่สองนี้ทางโรงเรียนก็จะพยายามขับเคลื่อนตัวนวัตกรรมตัวนี้เพื่อพัฒนาให้นักเรียนสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ให้เขาได้รู้จักตัวตนของเขาในส่วนนี้ก็น่าจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งให้โรงเรียนสามารถขับเคลื่อนการจัดการศึกษาสำหรับเด็กๆได้ค่ะ